ตัวใหญ่จริงๆ นะครับท่านผู้ชม
พี่น้องเบิ่งครับ
ป๊าด มันขึ้นจากน้ำเนาะ นี่ พากันย้านก็มีเด้อพี่น้อง บางคนก็ย้านก็มีพี่น้องเอ้ย คนย้านก็มีนะครับ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์เห็นตัวเงินตัวทอง เห็นน้องเพิ่นก็บ่ได้ บ่าวปีเตอร์ก็อดบ่ได้พี่น้องเอ๋ย อยากถ่ายเนาะ ให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม ลอยน้ำ ว่ายน้ำไปแล้วครับ ป๊าด ว่ายน้ำแบบเท่เลยนะครับนี่ โอ้ โอ้โห ฮะ นี่ ว้าว ใหญ่จริงๆ ปลาก็เยอะด้วยนะครับท่านผู้ชม นอนแบบสบายๆ เลยนะ พี่น้องเอ้ย นี่เห็นแล้วบ่น้อง เขานอนอยู่นี่ มันบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ ฉันจะนอนอยู่ พูดเล่นเด้อครับ นี่นกหยังเนี่ย
กระยาง
นกกระยาง นกยาง ว้า หางมันมาแล้ว หางมันขยับแล้วเห็นไหม นอนแบบสบายๆ เลยนะ ตัวนั้นกำลังจะมานะฮะ ว่ายมาแล้วครับ นี่ โอ้ กลัวเหมือนกันเนาะ อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่ป่าวะ มุด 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 โอ้ มานี่เลย มาหาเพื่อนนี่เร็ว มานี่เร็ว น้องเขามา นี่ มันรอด ทำไมไม่รอด เอาข้ามเลยเหรอ โอ้โห แน่นอนเลย นี่ เฮ้ย เรียบร้อย ไม่โดนเหรอ โอ้โห <laughs> ไอ้กอดเลย ไม่โดนเนาะ
ถ้าโดนนี่มีเรื่องเลยจริง
เออ
ได้คลิป
เห็นไหมพี่น้อง ใต้สะพาน เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ใต้สะพาน ฝรั่งต่างชาติพี่น้อง หัวเราะเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ นะครับ นี่เนี่ย นอนเล่นนี่แบบชิวๆ เลยนะ นี่ <laughs> ว้าย
นี่ข้างหลังได้ไหมนี่
ไหน เห็นไหมพี่น้อง หลายตัวนะ ข้างล่าง นี่ตัวใหญ่เลยครับ นอนแบบเท่ๆ เลย น้องเขาใช้กินอิ่มหรือเปล่านะ นอนแบบเท่ๆ เลย โอ้โห ฮะ ขึ้นแล้ว นี่ดูพี่น้อง หางมันหัก น่าจะฟาดไม้หรือฟาดอะไรนะ
หลับเลย
โอ้โห นอนแบบบ่ติงเลยเนาะ มาเบิ่งเด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ และ FC บ่าวปีเตอร์นะ ก็มา
แลนใหญ่
แลนใหญ่เนาะ
แลนใหญ่พี่น้อง
แลนใหญ่ บ้านเฮาเอิ้นแลนหยัง
แลนใหญ่
แลนใหญ่ ตัวแลนเด้อพี่น้อง เบิ่ง เอามือขัดขาไว้พี่น้อง มันนอนแบบสบายๆ เลยนี่ครับ เบิ่ง ท้องใหญ่ไอ้เป็ดเลยคลิป หลับตา หลับตาลูก หลับตาน้อง เออ มาถ่ายให้บรรยากาศซื่อๆ บ่ได้รบกวนนะครับ เห็นน้องนอนแบบชิวๆ เนาะ ซูมมันดี นี่หลับตาเลยพี่น้อง หลับน้องหลับ
สบายดี
ไม่ได้รบกวนเด้อ
สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่
นี่ครับ
สู่คนเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวคือเก่า
นี่บ่าวผู้ไทยก็จะถ่ายตัวเงินตัวทองให้เนาะ
บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวมาถ่ายตัวเงินตัวทองพี่น้องได้เบิ่ง ตามติดชีวิตตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
หายากธรรมชาติแบบนี้ สัตว์
ครับผมพี่น้อง
หายากจริงๆ นะ
ครับพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้เนาะบ่าวผู้ไทย
แม่นครับ
มันบ่มี มีแต่ตัวแลน ตัวแลนกันยังหายากเนาะ อยู่แถว
แลนก็อยู่แถวป่า
แถวป่า แถวเขา แถวดงเนาะ คำสิได้ก็ได้
เนี่ยพี่น้อง
นี่ โอ้ย
ใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่ดีครับ
เบ้อ โอ้ นี่พี่น้อง
อันนี้ตัวใหญ่อีหลีครับ พี่น้องครับ
อ๋อ เป็นเมตร ดำเลย 2 เมตรนู่นนี่นะ
2 เมตรพุ้นแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
ครึ่งหนึ่งก็เมตรแล้วนี่
เบิ่งครับ
ดูดิพี่น้องเอ๋ย
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
ตัวใหญ่จริงๆ นะครับท่านผู้ชม
พี่น้องเบิ่งครับ
ป๊า มันขึ้นจากน้ำเนาะ นอนเอเปดเลย นอนลง <laughs> บอกให้น้องเขานอนเนาะครับเนาะ
ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าเข้าใกล้นะน้อง เดี๋ยวฟาดโทรศัพท์ตกน้ำนะ <laughs> ฟาดคนอีก หางมันฟาด แต่นี่บ่ค่อยเจอเนาะ บ่าวปีเตอร์ก็บ่ค่อยเจอ นี่ครับ มานอนเล่นแบบชิลๆ พี่น้องเอ๋ย นี่นะครับ
ตามติดชีวิตตัวเงินตัวทองพี่น้องเอ้ย อยู่สวนลุมพินีครับผม
สัตว์แบบนี้หายากนะ นอกจากอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับท่านผู้ชม นี่ พากันย้านก็มีเด้อพี่น้อง บางคนก็ย้านก็มีพี่น้องเอ้ย คนย้านก็มีนะครับ ฝรั่งหัดนะ สุดยอดเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ใหญ่ดีครับ น้องเขาน่ารักจริงๆ ครับผม บ่ขยับไปไสเลยเนาะ นอนแบบสบายเลยนะ นอนเล่นครับ นอนครับผม ไม่ต้องไปไหนหรอก <laughs> นี่พี่น้อง ตัวใหญ่จริงๆ นะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับผม นี่ครับ บ่าวปีเตอร์ถ่ายตัวเงินตัวทองคือเก่านะครับผม ไปแล้วครับ